ทุกคนดูลูฟี่ ดูลูฟี่เอ็นดูน้องอ่ะ เห็นไหม น่ารักตามูตามี พี่รักน้องนะ มันนี่เป็นอะไรอีกแล้วไม่รู้นะค่ะเจ็บๆสงสัยจะโดนแฮปปี้อ่ะ แฮปปี้อ่ะชอบเงียบ เดี๋ยวต้องแยกกรงละ แฮปปี้อ่ะชอบเกเรเกเรกับทุกตัวเลยนะแฮปปี้นี้แบบจิ๋วแต่แจ๋วมากเลยนะ ตัวเล็กแต่หัวใจแบบใหญ่ๆขนาดซันจิยังไม่กล้านะ แม่อาบน้ำให้ เพราะว่ารู้สึกว่าตัว มีกลิ่นแล้วไม่หอมแล้วต้องอาบน้ำให้น้อง ผ้าห่อไว้ให้ก็เช็ดตัว เห็น แอบวางไว้แป๊บเดียวดูเจ้าฟี่เข้ามาดูแลน้อง ช่วยน้องเหรอ ทำไม่กวนไม่กวนไม่กวน ทำดีๆทำดีๆ ไอ้น้องก็เคลิบเคลิ้มพริ้ม หลับตาพริ้มเลย <laughs> แอจะช่วยหรือว่าจะทำอะไรน้องเนี่ยฮะ ช่วยหรือว่าทำอะไรน้องเนี่ย ฮะ ดูแลน้องเปล่าเรา เอาดีๆเอาดีๆลูกเอาดีๆเอาดีๆไม่ทำกันแรงทำน้องดีๆ พี่ไม่เอาไม่เอาเมื่อกี้แม่ยังเห็นทำน้องดีๆอยู่เลยนะคะทำไมเป็นอย่างนี้ ไม่ทำน้องอย่างนี้ลูกตัวเล็กตัวเล็กเป็นไงลูก นะไหนแม่ดูสิโดนอะไรมา โอ้ยถ้าหลอกอะเราอะโดนรังแกเยอะอะแม่ต้องแยกละ เนี่ยโดนอะไรมาแดงๆเนี่ย พี่แกน้องเมื่อกี้เปล่า เดี๋ยวตะไบเล็บให้ตะไบปากให้ ไปเลย อย่าทำแม่เจ็บไม่เอาไม่เอา ไปกินสิไปแม่จัดบุฟเฟ่ไว้ให้อ่ะแม่จะออกกำลังกายแล้วแม่ไม่ป้อนอาหารนะวันนี้ แม่จะดูน้องหน่อยน้องเจ็บเนี่ยเอายาใส่ให้น้องหน่อย ฟี่ไม่เอาหรอกไม่เอาเดี๋ยวแม่ทำเองแม่รู้ว่าหนูช่วยน้องเนี่ยนะขนแห้งแล้วที่หัวเนี่ย น้องโดนแฮปปี้จิกหรือเปล่าแฮปปี้อ่ะชอบเล่นแรง แม่เช็ดตัวให้น้องก่อนดีกว่า